สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Guardian Tales นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็อัปเดตกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับด้านขวาล่างกันไปเลยนะครับอย่างแรกก็คือการอัญเชิญตัวละครใหม่นะกาชาใหม่นั่นเองนะครับตัวละครนี้ชื่อว่าวิชูวัคนะครับเป็นร่างอวตารของมังกรนะค่อนข้างเท่เลยนะครับนะน่าเอาเข้าทีมอย่างมากนะครับแต่ว่าการอัปเดตในครั้งนี้นะครับมีข้อดีอย่างมากเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือตัวละครนี้การันตีด้วยนะครับอัญเชิญการันตีครั้งเดียวนะครับนะทั้งในส่วนของฮีโร่แล้วก็อุปกรณ์ด้วยนะครับเมื่อเราอัญเชิญได้แล้วนะครับในส่วนของด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นป้ายก็จะหายไปนะถ้ายังไม่หายก็ยังอัญเชิญได้ต่อนะครับนะแล้วที่สำคัญคือมีกิจกรรมสุ่มฟรีนะครับวันละสิบครั้งถึงวันอาทิตย์นะครับนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เวลา ห้าทุ่มนะครับถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นั่นเองนะครับนะนี่ครับอัญเชิญฟรีสิบครั้งแบบนี้เลยนะครับจะขึ้นในส่วนของคำว่าอัญเชิญแล้วก็ คูณสิบนะครับแล้วก็คำว่าฟรีนะครับก็คือฟรีจริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะครับ เราก็จัดไปให้เสียนะครับเรากดมาเลยนะครับครั้งแรกมันต้องมาสิเออ กล่องขาวนะครับมาเถอะนะครับพี่น้องครับ <laughs> มาเถอะมาเถอะ โอ้โหจบแล้วครับ <laughs> จบแล้วขาวไม่มาเลย ขาวไม่มาเลยหรือพี่ โอ้โห ไม่มีขาวเลยนะครับ ขาวไปไหนหมดขาว <laughs> จบแล้วนะครับ ก็อัญเชิญได้สิบครั้งจริงๆตอนที่เราอัญเชิญสิบครั้งครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอัญเชิญในส่วนของฮีโร่หรือว่าอัญเชิญในส่วนของอุปกรณ์นะครับณตอนนี้นะครับใครที่แบบอยากจะเปย์ในการอัญเชิญนะครับผมว่ามันควรแก่การเปย์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างการันตีเลยนะ ข้อมูลฮีโร่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ นักรบธาตุไฟ คร่าวๆนะครับให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขออัญเชิญฮีโร่อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ นะไหนๆก็มีเพชรอยู่สามร้อยนะครับอีกสองร้อยมันไม่นับแล้วกันมันอัญเชิญอัญเชิญต่อไม่ได้แล้วนะครับ ปุ๊บ โอ้โห <laughs> ถ้ามันจะได้กล่องขาวมันก็ดวงดีเกินไปนะครับนะเนี่ยครับจำนวนการอัญเชิญก็ลดลงนะครับอีกสิบเก้าครั้งนะผมว่ามันน่าจะออกแล้วแหละ อีกสามวันนะครับผมว่า อีกสองวันดีไม่ใช่อีกสามวันอีกสองวันนะครับผมว่ามาแน่ๆนะครับนะคิดดูเชื่อผมสิ แล้วทีนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับการละครั้งหนึ่งในเบอรี่วูดนั่นเองนะครับนะ ก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมใหม่คล้ายๆครั้งที่แล้วครับถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวละครที่เขากำหนดมาครับมันจะได้เปอร์เซ็นต์ในการรับไอเทมมากขึ้นนะครับก็ด้านขวาตรงกล่องนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะมันมีพวกไอเทมของรางวัลนะครับคือใครที่ขยันเกมจริงๆนะครับผมว่าเกมนี้แจกของโคตรเยอะเลยนะครับผมบอกเลยนะเออถ้าขยันเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมดีกว่านะครับเริ่มตั้งแต่การเล่นเนื้อเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นรอยแยกต่อเนาะเล่นเนื้อเรื่องนะครับ โอเค ว้าวเปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะกดเริ่มตรงกลางนะครับ อย่าไปกดผิดตรงนี้นะ ผมชอบสับสนเวลาแบบมากดแล้วมันโดน quest ตรงนี้นะ กิจกรรมอยู่ตรงกลางนะครับนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นะโอเคครับ เอาตัวละครประมาณนี้นะครับ เข้าไป นี่ครับมาแล้ว นี่ครับเริ่มมาก็เปิด ผมขออนุญาตกดเร็วๆนะ ไปรัวๆนะครับ ใครอยากจะอ่านก็ต้องลองไปอ่านกันเอาเองนะครับ ในคลิปนี้มา preview gameplay ในส่วนของกิจกรรมใหม่ท่านผู้ชมได้ชมกันเฉยๆนะครับ โอ้ เป็นท่ากันเต็มเลย <laughs> อยู่เหมือนในนรกเลยนะ เออ สงสารน้องอะน่าสงสารน้องเนี่ยมาช่วยน้องหน่อย ใครก็ได้มาช่วยน้องหน่อย ตูมครับ ใครฟะ อย่าบอกว่าเรานะ นี่ครับ นักรบนิรนามนะครับ โอ้โห จัดการหมดเลยนะ อะไรเกิดขึ้นอีกวะเนี่ย โอ้ สรุปเขาเป็นคนดีเหรอ <laughs> จริงๆ ถ้าอยากจะรู้เนื้อเรื่องนี่ครับ เราควรอ่านแล้ว เพราะว่าเกมนี้สอดแทรกเนื้อเรื่องมุกตลกอะไรไว้ค่อนข้างแบบเยอะมากนะ เออ แต่ต้องอ่านนั่นแหละ อันนี้ผมจะให้ดู gameplay ผมก็เลยแบบกดข้ามแบบรวดเร็วนะครับ รวดเร็วทันใจนะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครนะครับ อยากเสพ gameplay อยากเสพเนื้อเรื่องนี่ครับ นี่ครับมาแล้ว โอเค ไปตามลูกศรนะครับ เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ <laughs> บัตเตอร์ฟรีบอก <laughs> บัตเตอร์ฟรี ให้ทิปอ่ะให้ทิปให้ทิป สุดยอด <laughs> เขาสามารถมาแชะเราเนาะ ก็ให้สักเล็กน้อย ปึ๊บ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  ฮะขึ้นไปครับ
私が手を汚すまでもない。
นี่พลเอกเราเนี่ยครับ สายบู๊ สายบู๊ เคลียร์เรียบร้อย
よし。
โอ้ อันนี้มันแบทแมนเหรอ <laughs> ข้าไม่รู้เจ้าพูดเรื่องอะไร เอ้า น่ารักเฉยนะครับนะ เอาเขาถ่ายหนังกันอยู่แล้วบอกแล้วเราไปกวน <laughs> นี่ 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 แบทแมน แบทเกิร์ล กำลังคัดเรื่องหนังอยู่แล้วเราเข้าไปแล้วโหแม่งโคตรสวยเลย เขากำลังคัดกันอยู่ เจียไปคุยกัน ปึ๊บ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  อ่าฮะ มีงง มีงง คือเกมนี้เนื้อเรื่องเยอะจริงๆนะครับ ทุกที่ผมย้ำหลายๆรอบนะ ใครที่แบบหาเกมเนื้อเรื่อง คอยเสพทรงเนื้อลงเนื้อเรื่องนี่ครับ อย่าเล่นเกมแบบนานๆนานๆอะไรแบบนี้ เกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ เอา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  เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ ดูดิ ดูลูกน้องดิ วิ่งไปวิ่งมานะ เดี๋ยวชนตรงนี้ก่อน โอเค โอ้มีดันด้วยนะครับเหมือนคล้ายๆ dungeon อะไรบางอย่างนะ โอ้เดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน ไปทางนี้ครับผม นี่ครับ ทำไมเหมือนตัวร้ายมาอยู่ในนี้เต็มเลย <laughs> เราจะคุยกันไหมเนี่ยไม่ได้คุยกันอีก นะโอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะจบในส่วนของการแก้ปัญหา ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะ อ่า อันนี้ก็จบในส่วนของเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับก็ใช้เวลาในการเล่นนิดนึงนะครับผมเล่นแบบไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะนะ <laughs> เก็บไม่เยอะนะได้ประมาณหนึ่งดาวนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพยนตร์นะครับเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับนะ เมื่อเราเล่นแล้วครับอย่างที่บอกไปนะก็ได้ของรางวัลได้เพชรด้วยนะมีเพชรแจกอีกโอ้ โอเคต่อมานะครับเราไปเล่นรอยแยกกันดีกว่า นะลงรอยแยกเลเวลยี่สิบกันเข้าไปเลยนะครับ อืม ก็จะเล่นให้ชมคร่าวๆนะครับผมอาจจะตัดในส่วนของ gameplay นะครับเพราะว่าทั้งหมดมันยาวเกินไปนะโชโช เออเหอ นี่ครับ เชียวๆครับเชียวๆ
あなたには無理。
นี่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  นี่นี่ นี่ ไปต่อไปต่อไปต่ออันนี้นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
あなたには無理。
โอ้โหโดนโดนได้ไงโดนได้ไงโดนได้ไง นี่ เรียบร้อยครับไปต่อจ้า ไปแบบโอ้โหโหโหโอ้โหเล็งอะไรมาที่ฉันนะครับ
私が手を汚すまで。
<laughs> นี่ พลเรือไม่ได้พูดนะผมได้พูดเองนี่ครับ มาอีกแล้วบอสแบบนี้นะครับ เรียกบอสแมงกะแท้เลย
全力で勝負です。
ซึบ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 ยืนบวกเลยนะครับยืนบวกเลย พลเรือของเรายืนแทงนะครับยืนแทงครับจังหวะนี้ครับแทงไปแทงไป เรียบร้อยนะครับนะก็ ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือในส่วนของ dungeon รอยแยกอ่ะมันจะเร็วหน่อยนะไอตัวเนื้อเรื่องจะใช้เวลาเล่นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วแต่ว่าเราหาทางออกเจอเร็วแค่ไหนนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะประมาณนี้นะครับก็เนี่ยเห็นปะเออ ตัวนี้มันเหมือนฉากที่เอาไว้แบบเวลาที่แบบถ่ายหนังนะครับนะก็ประมาณนี้ อ่า รายชื่อรับของอีกโอเคทีนี้นะครับในส่วนของอตัวร้านค้าครับ ตัวร้านค้าในส่วนของ costume เขาก็ refresh ใหม่นะอันนี้ก็ใครชื่นชอบ costume นะครับอยากมี costume ตัวละครดีๆก็ลองมาดูกันได้นะครับก็เป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะแล้วก็อย่าลืมนะครับเราสามารถอัญเชิญตัวละครฟรีตรงนี้ได้นะครับถึง สาม สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผมนะก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับของฟรีนะครับใครๆก็ชอบใช่ไหมก็จัดไปอย่าให้เสียนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ